ทำไมทองรูปพรรณเวลาซื้อแพงกว่าทองคำแท่ง และเวลาขายได้ถูกกว่าทองคำแท่งเฉลี่ยแล้วบาทหนึ่งเป็นพันเลยครับเรามาดูข้อแตกต่างของทองคำแท่งกับทองรูปพรรณนะครับว่าทำไมทองรูปพรรณถึงได้ซื้อแพงกว่าทองคำแท่งบาทละเป็นพันขายได้ถูกกว่าทองคำแท่งบาทละเป็นพันก่อนอื่นเรามาดูน้ำหนักกันก่อนเลยครับว่าทองคำแท่งกับรูปพรรณน้ำหนักเท่ากันไหมหนึ่งสลึงเหมือนกันเราดูทองคำแท่งก่อนครับ หนึ่งสลึงหนักอยู่ที่ สามจุดแปดหนึ่ง โดยเฉลี่ยทั่วไปจะประมาณนี้ครับสำหรับทองคำแท่งครับแล้วมาดูรูปพรรณครับ ครับทองคำรูปพรรณเฉลี่ยทั่วไปจะอยู่ประมาณสัก สามจุดแปดศูนย์ สามจุดเจ็ดเก้า อันนี้เรียกว่าทองคำรูปพรรณนะครับขึ้นเป็นชิ้นงานแล้วอันนี้เรียกว่าทองคำแท่งนะครับเราจะมาดูข้อแตกต่างว่าทำไมราคาถึงได้ต่างกันเยอะขนาดนั้นครับเดี๋ยวเรามาลองอันนี้ดูก่อนเลยครับครับเราจะทดลองด้วยวิธีนี้นะครับ เราจะ หลอมให้ดูกันไปเลยครับว่าทำไมมันถึงได้ต่างมากมายขนาดนั้นครับหลอมเลยครับหลอมครับนี่ครับเราหลอมไปเลยครับหลอมครับอันนี้ทองรูปพรรณครับเวลาหลอมครับ จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับสำหรับรูปพรรณครับ อันนี้เรียกว่าทองรูปพรรณนะครับหลังหลอมแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ เอาให้จบเลย คราวนี้เรามาดูทองคำแท่งกันนะครับนี่คือทองคำแท่งครับ เดี๋ยวเราจะหลอมเหมือนกันครับหลอมให้ดูเหมือนกันครับว่า ทำไมราคามันถึงได้ต่างกันมากขนาดนั้นครับต่อบาทหรือว่าต่อน้ำหนักนะครับ ทองแท่งแบบนี้สามารถทำเป็นชิ้นงานต่อไปได้ครับแต่ทองคำรูปพรรณจะทำไม่ได้นะครับ เบ้าหลอมเราจะไม่ปนกันนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ทองเสียครับ เราจะหลอมแยกนะครับ นี่คือทองคำแท่งครับ เราจะให้ดูกันชัดๆเลยครับว่า มันมีผลต่างกันยังไงครับ เราจะเอาแบบบริสุทธิ์เราจะไม่โรยผงแส่นะครับ เราจะให้คุณดูแบบ บริสุทธิ์ไปเลยครับว่าทำไมมันถึงได้ต่างกันขนาดนั้นครับ คุณดูตอนทองคำแข็งให้ดีนะครับมันจะไม่บานออกนะครับ ดูกันชัดๆครับอันนี้ทองรูปพรรณครับสำหรับแหวนหนึ่งสลึงครับผมดูจากลักษณะจากประสบการณ์แล้วครับ แหวนวงนี้หลอมแล้วเหลือไม่ถึงเก้าสิบสามครับคนทำปรับปรุงหน่อยครับ ไม่ถึงเก้าสิบสามต่ำไปครับสำหรับแหวนหนึ่งสลึงครับอันนี้ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับเราไม่ได้ใส่ร้ายใครนะครับแต่จากประสบการณ์ที่เคยทำมาแล้วสีลักษณะแบบนี้ ไม่ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผมว่าไม่เก้าสิบสองก็เก้าสิบเอ็ดนะครับ ปรับปรุงหน่อยครับฝากถึง